ไปดูคดีใหญ่ที่กระบี่กันบ้างคุณผู้ชมคะล่าสุดเห็นบอกต้องมีปฏิบัติการในการปิดเกาะล่าเพราะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่เกาะลันตาน้อยนะคะอำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ยิง2ศพและชนวนทั้งหมดเกิดจากนกขุนทองคือคนก่อเหตุเนี่ยเป็นคนรักนกแล้วเลี้ยงนกขุนทองเอาไว้แล้วก่อนหน้านี้นกมันหายก็ไปเดินตามหาคือมันหลุดจากกรงไปอะนะแล้วไปเดินตามหามีคนให้เบาะแสบอกว่าเฮ้ยฉันเห็นเพื่อนบ้านอะอุ้มอยู่ถืออยู่
อืม ครับ เอ้า
แล้วจริงๆนกก็ได้คืนแล้วนะแต่ไม่รู้ว่ามีความแค้นฝังใจอะไรค่ะบุกไปที่บ้านของครอบครัวนี้อีกรอบหนึ่งคุณผู้ชมเขามีลูกเล็กอายุขวบหนึ่งอยู่ยิงเด็กขวบหนึ่งตายแล้วก็ยิงพ่อเขาตายแล้วก็ยิงแม่ของเด็กได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ ผู้ชมคะวิวัฒน์คือคนก่อเหตุถูกไหมฉายาคือบังเอ็นอายุ41ปีเอาปืนเนี่ยออกมายิงคนในบ้านหลังนี้แล้วจริงๆตอนแรกอ่ะ
ครับ
คนที่โดนยิงแรกอ่ะคือผู้หญิงกับเด็กก่อนนะ
เออ
แล้วก็ยิงเด็กเสียชีวิตหลังจากนั้นเขาเดินกลับไปที่บ้านเขาค่ะแล้วกลับมาที่บ้านหลังนี้อีกรอบหนึ่งทั้งที่จริงๆอ่ะญาติพยายามห้ามนะกลับมายิงต่อเป็นรอบที่2พอรอบนี้คุณอภิวัฒน์พ่อของเด็กเขาออกมาแล้วพยายามจะมาปกป้องภรรยาแล้วก็ลูกของเขาถูกยิงตายซ้ำสองค่ะ อันนี้คือรอบ2แล้วถูกไหม
ครับ
11:11 น.เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด2ศพซึ่งกล้องวงจรปิดบริเวณด้านหน้าบ้านเนี่ยบันทึกภาพได้ตั้งแต่ตอนที่วิวัฒน์เดินไปยิงครั้งแรกแล้วรอบที่2เห็นบอกว่าญาติของวิวัฒน์ห้ามว่าไม่ให้ไปแต่ก็ยังเดินไปอีกคุณผู้ชมคะหลังจากที่ยิงเสร็จภรรยาของวิวัฒน์หรือว่าบังเอ็นเดินมาเก็บปลอกกระสุนที่หน้าบ้าน2ศพแล้วสุดท้ายวิวัฒน์หลบหนีไปนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเองหนีไปแล้วก็เห็นบอกว่าขี่รถมอเตอร์ไซค์ ทะเบียนหมวดจังหวัดกระบี่ออกไปจากพื้นที่ตรงจุดนี้แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจเองไปเจอรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยจอดอยู่บริเวณแถวๆ ตีนเขาแห่งหนึ่งแล้วเข้าใจว่าน่าจะหลบหนีต่อไปซึ่งพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นสวนยางแล้วก็เป็นสวนปาล์มตอนนี้เจอแค่รถแต่ยังไม่เจอตัวทางด้านของเจ้าที่เองก็เลยเปิดปฏิบัติการเพราะฆ่า2ศพจริงๆตั้งใจจะฆ่ายกครัวด้วยเพราะฝั่งของแม่เด็กอะค่ะฝ่ายหญิงที่ตอนนั้นอุ้มลูกกอดลูกเอาไว้ได้รับบาดเจ็บสาหัสด้วย
อืม คุณสุดารัตน์ฮะคุณผู้ชมบอกว่าถูกยิงเข้าที่แขนขวา1นัดพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเห็นบอกว่าเจ้าตัววันนี้เปิดใจกับเราทั้งน้ำตาเลยนะฮะรับไม่ได้กับพฤติการของบังเอ็น ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านกันมองว่าครั้งนี้ตั้งใจจะลงมือฆ่าแบบยกครัวเนื่องจากวันที่เกิดเรื่องเนี่ยนะฮะกำลังนั่งกับลูกสาววัย1 ขวบอยู่ที่หน้าบ้านขณะที่ผัวก็คืออภิวัตคนตายเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมอีกหนึ่งคนคนตายชื่ออภิวัตคนก่อเหตุชื่อบังเอ็นเรียกแบบนี้ก็แล้วกันเพราะชื่อเขาคล้ายๆกันและเห็นบอกว่าตอนนั้นเพิ่งจะขับรถกลับมาที่บ้านได้ไม่นานเป็นวินาทีเดียวกันกับที่เจ้าบังเอ็นเนี่ยคนก่อเหตุมาซุ่มมองอยู่บริเวณหลังบ้าน ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรฮะ กระทั่งบังเอ็นเดินเข้าไปในบ้านซึ่งตอนนั้นเองก็ควักอาวุธปืนออกมาแล้วยิงใส่ฉันเลย ขณะที่ฉันนั่งอุ้มเด็กอยู่นะลูกฉันขวบหนึ่งนั่งอยู่บนตักเลยฮะ เห็นลูกตายต่อหน้าต่อตายิงเข้าที่หัวหลังจากนั้นผัวฉันก็คือคุณอภิวัตคนตายวิ่งออกมาไปเจอกับไอ้เจ้าบังเอ็นพอดีตามภาพจากกล้องวงจรปิดก็เลยยิงสวนสุดท้ายแล้วผัวฉันอภิวัตเสียชีวิตคาที่
รับไม่ได้ค่ะ อยากให้เขาอยากให้ประหารชีวิตเลยค่ะ วันไปเห็นเร็วเขามายืนแล่อยู่แล้วเขาก็เข้าไปในบ้านก็ไม่คิดว่าเขาไปเอาปืนมายิง พอออกมาอีกทีก็ได้ยินเสียงปืนเลวแต่ว่า ก็ไม่คิดว่ามาโชกมือกันโชกที่ รู้มือแต่แค้นเนี่ยค่ะแล้วไปทะลุในหัวลูกอีกทีนึงก็นับ พาลูกเล่นก็ได้ยินเสียงเป็น เข้าไปในบ้านตู้แล้วก็ได้ยินเสียงดังๆโอ้ยทิ้งเลยก็ คราวนั้นแหละก็พาลูกวิ่งแล้วก็ได้ยินเสียงปืนอีกไล่นัดเลยก็ไม่ได้มาในบ้านแต่เขาเคยมีปากเสียงกันก่อนหน้านี้มีปากเสียงกันวันนึงค่ะ ค่ะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดไม่ยอม ยังวัดกลัวค่ะ
มีปากเสียงเรื่องนกขุนทอง มาก่อนหน้านี้
แล้วจริงๆอ่ะนกขุนทองก็ไม่ใช่ว่านกหายวันนี้เราเดินทางไปที่บ้านบางเอ็นคนก่อเหตุในวิวัฒน์ค่ะคุณผู้ชมไอ้นกขุนทองที่ว่าเนี่ยนะมีอยู่2ตัวแขวนอยู่ในกรงตรงหน้าบ้านแล้วก่อนหน้านี้เปิดเต็มเลย
อันนี้เหรอ
ไอ้ตัวต้นเรื่องมันตรงนี้แหละเขาบอกว่าวิวัฒน์เนี่ยตามหานกแล้วมีชาวบ้านบอกว่าเห็นบ้านของอภิวัฒน์ ถือนกอยู่แล้วเขาก็คืนกลับมาแล้วไงซึ่งฝั่งของอภิวัฒน์เนี่ยบอกว่ามีคนเจอแล้วก็เอามาขายต่อให้เขาก็คืนมาให้ก็อยู่ในกรงปกติ
คือนกมันหลุดว่างั้นเถอะแล้วก็มีคนไปขายต่อให้กับคนตายก็คือคุณอภิวัตพอดี สุดท้ายแล้วพอบางเอ็นเนี่ยมันมาตามหานกอยู่ว่านกมันหายก็จะเอาคืนให้ก็จบแล้วเนี่ยก็อยู่ตรงนี้ไงก็ตามมายิงทำไม
แล้วมายิงกัน ทำไมเรื่องแบบนี้คุณผู้ชมคะสรุปแล้ววันนี้ไปเจอญาติของฝั่งคนตายเขาบอกว่ามี2ปมปมหนึ่งเป็นเรื่องของนกซึ่งคืนไปแล้วเรื่องที่2เรื่องวัว
ฮะ
คือก่อนหน้านี้ที่บ้านของคนตายเขาจะจัดงานเหมือนเป็นงานทำบุญให้ญาติที่เสียไปแล้วให้บรรพบุรุษแบบนี้
ครับ
แล้วก็ติดต่อว่าจะซื้อวัวจากบ้านของมือปืนแต่คุยไปคุยมารู้สึกว่าเฮ้ยไม่เอาดีกว่าตีกันอยู่ไม่ไปซื้อวัวทางฝั่งนู้นดีกว่าก็เลยไปปฏิเสธเขา นั่นแหละคิดว่าน่าจะเรื่องนี้แหละค่ะที่เป็นปมที่ทำให้วันนี้ทางฝั่งคนก่อเหตุก็เลยน่าจะแค้นใจคุณผู้ชมคะทะเลาะกันมาตั้งแต่เรื่องนกเลยมาจบที่เรื่องวัว
มีคนน่ะจับนกได้
เออมีคนจับนกได้
ใช่แล้วเอามาขายเขา
เอามาขายเขารู้ไหมเป็นนกใครอะไรยังไง
ไม่รู้แต่ว่าเขามาทวงแล้วทีนี้เขามีปากเสียงกันแม่ของเขาน่ะ
เอาแม่คนก่อเหตุ
ใช่มาถามว่าตกลงจะให้นกคืนไม่คืนญาติคนนี้ค่ะแกกลัว
เอาทางญาติก็กลัวว่าจะมีปัญหากัน
ว่า ใช่ ใช่ค่ะแกก็เลยเอานก ไปคืนให้
ไปคืนแค่ละ
แล้วทีนี้แม่ของเขาน่ะมาถามว่าจะเอาวัวไหมแต่ว่าวัวน่ะเป็นบ้านหลังนี้
อ่า
พี่ชายญาติน่ะเขาปฏิเสธเขาไม่เอาแต่ฝั่งแม่เขาน่ะไม่รู้ว่าไปประสานลูกยังไงไม่ทราบเหมือนกันว่าปีหน้าที่ยังเขาก็มีหน้าตาเรียบเฉยอะค่ะ
อืม เรา คนตายกับคนก่อเหตุเคยมีปากเสียงอะไรกันไหมครับ
เคยมีค่ะ
เคยมีด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นเรื่องอะไรอะจ๊ะ
อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่านะเพราะว่า
เหมือนเขาก็ไม่ถูกกันอยู่
นี่ฮะคุณผู้ชมแล้ววันนี้เองเนี่ยทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เกาะลันตาที่กระบี่เห็นบอกว่าไปเจอรถมอเตอร์ไซค์ถูกไหมของไอ้เจ้าบังเอ็นขี่หลบหนีไปแล้วไปจอดทิ้งไว้บริเวณสวนปาล์ม ก็ยังคงจอดอยู่ที่นี่ฮะคุณผู้ชมคือพอยิงฆ่าเสร็จปุ๊บเนี่ย2 ศพถูกไหมแล้วก็แม่คนแม่คือเจ็บหลังจากนั้นก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์หลบหนีออกมาแล้วก็ไปเจอรถมอเตอร์ไซค์จอดทิ้งไว้ที่สวนปาล์มตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนำมอเตอร์ไซค์ไปจอดเอาไว้เพื่อตรวจสอบที่สภ.เกาะลันตาหลังจากนั้นทางด้านของพันตำรวจเอกสิริธรรมครับผู้กำกับสภ.เกาะลันตาเองมีการออกประกาศสืบจับแล้วนะฮะคุณผู้ชมสำหรับนายวิวัฒน์สุคนธรัตน์หรือว่าเอ็น ในข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่น แล้วก็พยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ผู้ใดพบเห็นสามารถแจ้งทางด้านของเจ้าที่ตำรวจสภ.เกาะลันตาได้เลย
น้องสาวค่ะคุณมารีน้องสาวมือปืนบอกว่าติดต่อพี่ชายไม่ได้ไม่รู้หนีไปหรือยังส่วนไอ้นกขุนทองตัวเนี้ยซื้อมาคู่ละ 8,000 มาอยู่ที่บ้านแค่อาทิตย์นิดเดียวอ่ะวันอาทิตย์ที่ผ่านมาปรากฏนกหายแล้วมีคนไปบอกพี่ชายบอกว่าบ้านนู้นจับไปก็เลยแค้น
เสียงอะนะคะผู้ตายอ่ะ หมาอันไปถามเขาว่านกขุนทองที่หลุดไปนั้นเขาจับได้ใช่ไหมเสียงก็บอกว่าเขาจับได้เลยเราก็ข้อลบแต่ว่าผู้ตายอ่ะ ก็ตะโกนมาว่า ถ้าอยากได้อันก็ไปเอาลบเขาเองเอาไปค่ายแล้ว ซึ่งก็พออีกวันหนึ่งเราก็เลยไปถามว่าแล้วนกที่มันหลุดไปนั้นเป็นเขาเอามาคืนได้ง่ายแล้วก็ผู้ตายอัน เล้งขึ้นมาประมาณว่า ก็คือไม่ต้องออกมามัวหน้าบ้านผมไม่ต้องมารังควานผม
เนี่ยค่ะก็สองฝั่งพูดไม่เหมือนกันนะคะฝั่งนู้นก็บอกว่าถูกรังควานส่วนฝั่งนี้ก็อ้างว่าโดนรังแกก่อนแต่มีปัญหากันมานานแล้วล่ะเพราะเป็นเพื่อนบ้านกัน
ครับ